ประชาชนก็ได้พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อเหลืองนะครับมาร่วมพิธีรับมอบเสื้อและสิ่งของพระราชทานในกิจในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันอย่างต่อเนื่องครับ โดยพิธีรับมอบเสื้อและสิ่งของพระราชทานซึ่งประกอบด้วยเสื้อปั่นจักรยานเข็มกลัดที่ระลึกและสายรัดข้อมือในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณสนามกีฬาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนทยอยเดินทางมาลงทะเบียนรับเสื้อและสิ่งของพระราชทานกันอย่างต่อเนื่องโดยประชาชนส่วนใหญ่ก็มากันเป็นครอบครัวและต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองมาร่วมพิธีครับและเมื่อรับของพระราชทานแล้วนะครับต่างได้นำมาถ่ายรูปกับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่จัดไว้ด้านในสนาม ทั้งนี้พิธีรับมอบเสื้อและสิ่งของพระราชทานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและรวดเร็วโดยมีเจ้าหน้าที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและกรมยุทธบริการทหารคอยอำนวยความสะดวกและดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพราะมีหน่วยแพทย์บริการตามจุดต่างๆเนื่องจากสภาพอากาศร้อนจัดรวมถึงมีจุดบริการอาหารและเครื่องดื่มเพื่อให้บริการกับประชาชนด้วยครับ